สวัสดีครับ เจอกับบูม Jomreviews วันนี้อยู่ที่ Baan Suan Massage ครับ ใกล้สี่แยกประชานุกูลนะครับ เป็นร้านนวดแผนไทยนะครับ อันนี้บรรยากาศหน้าร้านนะครับ ตกแต่งสวยงามต้นไม้ร่มรื่นนะครับ วันนี้ผมจะมานวดแผนไทย สอง ชั่วโมงนะครับ ก็มีนัดหมายไว้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องทำความสะอาดเท้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พนักงานที่นี่อัธยาศัยดีนะครับ แล้วก็มีบริการที่ดี แอร์เย็นเฉียบเลยครับ ทุกอย่างค่อนข้างดูดีนะครับ พร้อมทีเดียว ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเท้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เป็นการผ่อนคลายเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีสมุนไพรน้ำยาทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้แข้งขาเรามีความสะอาดพร้อมที่จะนวดนะครับ วันนี้เป็นนวดตัวเน้นหัวคอบ่าไหล่ครับ นี่ฮะ ก็ถึงเวลาล้างทำความสะอาดครับ เพื่อเตรียมตัวก็จะมีการเปลี่ยนชุดเหมือนปกตินะครับ แล้วก็เตรียมตัวนวดวันนี้ผมยังไม่ได้ request หมอนวดนะครับ จะลองดูครับว่าท่านไหนจะมาบริการครับ ก็จะเป็นวันนี้ก็จะเป็นหมอนวดชื่อคุณใหม่ครับ น้ำหนักมือใช้ได้เลยครับ มีอัธยาศัยที่ดีบริการที่ดีนะครับ อันนี้ผมจองเป็นเป็นห้องปกตินะครับ ปกติที่ Baan Suan Massage จะมีห้อง วี ไอ พี ด้วยนะครับ แต่เพิ่มเงิน หนึ่งร้อย บาท ที่นี่นวดแผนไทยนะครับ ผมเลือกเป็น สอง ชั่วโมง ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทครับ เต็มเต็ม สอง ชั่วโมงไม่มีกั๊กเลยครับ น้ำหนักมือดีนะครับ คุณใหม่นี่ผมแนะนำถ้าเกิดว่าใครสนใจจะจองนวดไทยนะครับ แล้วระบุชื่อก็แจ้งเป็นชื่อคุณใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับ พอนวดเสร็จก็จะมีน้ำขิงร้อนครับ หรือว่าน้ำมะตูมร้อนนะครับ ให้เพื่อนๆได้เลือกครับ ดื่มที่ห้องได้เลยครับ สบายๆผ่อนคลายครับ นี่ครับก็บรรยากาศที่ Baan Suan Massage ร่มรื่นดีนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อๆไปฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ